สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำทำเปลี่ยนภาษา โทรศัพท์ Oppo เอ ห้า นะครับ เราเข้าไปที่ตั้งค่าเลย เปลี่ยนภาษาไทย ตอนนี้เครื่องนี้มันเป็นภาษาลาวอยู่นะครับ ก็เลื่อนไปครับ มาตรงนี้เป็นตัว A นี่ครับ จิ้มเข้าไปเลย มันก็จะมีเปลี่ยนภาษาภูมิภาคประเทศ อันนี้เป็นประเทศนะครับ ประเทศไทย แต่ก็เปลี่ยนภาษานะครับ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดออกมา เปลี่ยนภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดข้างบนตกลงนะครับ พอตกลงปุ๊บเมนูก็มาเลื่อนตรงนี้ครับ เปลี่ยนภาษาเป็นไทย แล้วก็ใส่รหัส รหัสเครื่องนะครับ ถ้าเครื่องใครใส่รหัสไว้ก็เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาลาวเหมือนเดิม เราก็กลับออกมานะครับ ออกมาที่แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ พอเสร็จแล้วก็มาตรงที่เหมือนเดิมครับ เลื่อนมาเจอตัว A นะครับ เจอตัว A แล้วก็กดเข้าไปครับ ภาษาและภูมิภาค พอเข้าไปเสร็จแล้วก็มาที่ภูมิภาคไทยเป็นประเทศไทยแต่เราจะใช้เป็นภาษาลาว ก็มาที่กดจิ้มเลยครับ อืม จิ้มมาที่ภาษาลาว เสร็จแล้วก็ตกลงเสร็จแล้ว แล้วก็มาตรงข้างล่างนี้ครับ เปลี่ยนเป็นภาษาลาว ก็ใส่รหัสผ่าน โอเค ก็กลับมาที่หน้าต่างเหมือนเดิม เราก็จะได้โทรศัพท์เป็นภาษาลาวนะครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับ Oppo